ครับก็สำหรับพวกเราทั้งสองคน วันนี้ มาถือศีล นะครับแล้วก็เพียรภาวนานะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งคือเรา
ปิดวาจา
ปิดวาจาครับแล้วก็ขออนุญาตของพี่ๆสื่อทั้งหลายนะครับที่จะงดการให้สัมภาษณ์ใดๆในช่วงนี้ครับ
ก็วัตถุประสงค์นะครับของการที่พวกเรามาบวชครั้งนี้ครับ เราต้องการบำเพ็ญภาวนาเดินธุดงค์สร้างบุญนะครับบุญกุศลที่เราได้ทำเราขอให้บุญนี้ครับถึงกับเพื่อนเรา แตงโมภัทรธิดาหรือนิดาวัชระวีรพงศ์ครับ ก็ขอให้บุญกุศลที่ได้สร้างครั้งนี้ถึงกับเพื่อนของเราถึงแม้โมจะไม่ได้เป็นศาสนาพุทธแต่ผมเชื่อในบุญของความดีจะถึงกับเพื่อนเราเหมือนกันก็ขอให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญขอให้บุญนี้ถึงกับโมครับ